สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปกินแก้วมังกรนะคะ สดๆจากต้นกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือแก้วมังกรของเรานะทุกคน นี่เลยหนึ่งเถาสองเถาเขาเรียกว่าอะไรอะเรียกว่ากอหนึ่งกอสองกอสามกอนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกกอหนึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเด็ดสดๆกินสดๆกันเลย แต่ว่านี่นะคะ ไอ้กิ่งนี้มันจะร่วงมาใส่หัวเราก่อนหรือเปล่า ไป นี่นะคะ กอนี้ก็มี อันนี้เก็บไปบ้างแล้วนะคะ พ่อเก็บไปบ้างแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กอนี้มีห้านะคะ ลูกมันแบบไม่ค่อยสวยนะทุกคน มันเป็นเชื้อลงเชื้อราอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ามันยังกินได้นะ ข้างในยังดีนะ เนี่ย แล้วลูกมันก็จะแบบเป็นจุดๆดวงๆกระด่างกระเดาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลูกไม่ค่อยโตด้วย แต่ว่าก่อนหน้านู้นนะ มันลูกใหญ่กันมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็เคยได้มากสุดเนี่ยห้าสิบลูกเลยนะคะ ห้าสิบลูกเลย คือแบบว่าพอมันเริ่มแก่เห็นไหมเถาแบบมันล้มลงแบบนี้นะคะ ก็คืออ่าเสาที่ทำค้างให้มันน่ะ มันผุด้วยเนาะ มันก็เลยล้มลงแบบนี้เลย แล้วก็คงแก่ด้วยนะคะ ก็เลยผลผลิตไม่ค่อยดีเท่าที่ควร อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนลูกนี้โดนเจาะแล้วอะ ไม่แน่ใจว่ามดหรือนกมาเจาะนะ แต่กินได้นะ ยังกินได้ เดี๋ยวเราจะเด็ดลูกนี้กินนี่แหละ เฮ้ย ใครมาขโมยตัดหรือเปล่า ไม่ใช่นะ พ่อเรามาตัดไปเองนะทุกคน หุย ลูกนี้ก็เป็นรูแล้วอะ อุ้ย ติดอะไรเนี่ย อุ้ย ลูกนี้ก็เป็นรูแล้ว ต้องเก็บแล้วจ้า ไม่งั้นเดี๋ยวจะอดแดกนะคะ วิธีเก็บของเราก็ง่ายๆเลยนี่ ทุกคนหมุนแบบนี้เห็นไหม หุย กระด้องกระแด้งนะคะ บ้านเราเรียกกระแด้งนะทุกคน นี่เป็นรูแบบนี้เลย อันนี้โดนเจาะนะ แต่ว่ายังไม่เสียหายยังกินได้ นี่ ลูกนี้ด้วย พี่ชิบ เนี่ยเราจะมาเด็ดลูกนี้กินกัน หมุน ชึบ ได้แล้วนะจ๊ะ รูพรุนเลยนะจ๊ะ น่าจะเป็นฝีมือของนก นะทุกคน อุ๊ย ยุงลายก็เยอะนะ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในป่าใช่ไหม แล้วเราก็ไม่มีมีดไม่มีอะไรใช่ไหมคะ วิธีที่จะปอกง่ายมากๆเลยทุกคน นี่ จับตรง อ่ะ ตูดเขานะคะ แล้วก็ดึงออกแบบนี้ได้เลย นี่ สดๆจากต้นเลยนะทุกคน ปลอดสารด้วยนะ เพราะถ้ามีสารนะ ถ้าฉีดยาสภาพจะไม่ใช่สภาพนี้ สภาพจะสวยกว่านี้นะ น่าจะหวานฉ่ำ แค่นี้ก็กลืนน้ำลายแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้เราจะไม่กินนะทุกคน เราก็จะเลือกกินตรงที่สวยๆนะจ๊ะ นี่ วิว อืม เปรี้ยวอมหวาน เขาจะยังมีความเปรี้ยวอยู่นะ เพราะว่าเขายังไม่ทิ้งต้น เขายังไม่ลืมต้น อ่า เป็นอย่างนี้นะคะ ผลไม้ที่เราเด็ดกินจากต้นใหม่ๆอย่างเงี้ย ถ้าแบบสมมุติว่ามันมีเปรี้ยวหน่อยๆอ่ะ แสดงว่ามันยังไม่ลืมต้นนะทุกคน ถ้าทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะ ถ้าเด็ดออกไปแล้วทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน มันจะหวานมากนะคะ แต่แบบนี้ก็อร่อย กำลังอร่อย เพราะว่ามันเฟรช มันสดจากต้นเลยนะจ๊ะ หวานฉ่ำ เนี่ย โกหกแย่ หวานที่ไหน หวานอมเปรี้ยวนะคะ รสมันแบบจะฉ่ำๆนะทุกคน อุ้ยอย่าล่วงนะจ๊ะ จมูกจมูก จมูกจมูกนะจ๊ะ อืม วิธีการปลูกมันก็ง่ายนะ เราไม่ได้ไปซื้อกินเลยนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เห็นต้นแบบนี้ไหม คือแก้วมังกรมันก็เหมือนกระบองเพชรนะ เนี่ยทุกคนตัด ตัดกิ่งมันไปแบบนี้นะ ตัดกิ่งมันอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปเสียบดินนะ ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ เอาไปเสียบดินไว้นะทุกคนมันขึ้นง่าย แล้วก็ทำเนี่ยทำหลักอะไรให้มันเลื้อยขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแน่นอนนะคะ ปลูกประมาณสัก เอ่อ สาม สามถึงหกเดือนถึงหนึ่งปีก็ได้กินแล้วนะ อันนี้พ่อเราเอามาเสียบเสียบไว้ไง อืม หวาน อืม หวานอมเปรี้ยว แต่ว่าเราจะกินไม่หมดนะทุกคน เพราะว่าตรงเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นนกกินหรือเป็นหนูกินนะ เนาะ เพราะงั้นเราจะไม่กินตรงนี้ละ เราจะโยนไปตรงนู้นเลยให้นกมันกิน นี่ก็ไปเดี๋ยวไปเก็บต้นนู้นต่อนี่ต้นนี้ นี่เราอยากจะกินลูกนี้เลยทุกคน เพราะเรารู้สึกว่ารสชาติมันอร่อยแล้วเราอยากจะกินอีกนะ เราก็หมุนเลยจ้า นี่ง่ายมาก แล้วก็ฉีกเลย นี่ อืม ลูกนี้จะเปรี้ยวกว่าลูกก่อนหน้า เพราะลูกนั้นอาจจะแก่กว่า แต่ก็ไม่ใช่เปรี้ยวแบบไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดไม่ได้เปรี้ยวแบบกินไม่ได้ คือมันเปรี้ยวแบบกินได้ เปรี้ยวแบบสดชื่นอะ เปรี้ยวอมหวาน อืม อร่อย ถ้าใครที่ได้มาลองกินแบบว่า เด็ดสดๆจากต้นแล้วกินนะ คุณจะลืมแบบที่แบบซื้อกินตามตลาดไปเลยอะ เพราะรสชาติมันจะต่างกันมาก texture มันจะต่างกัน คือความ fresh ความสดชื่นมันจะต่างกันอย่างลิบลับเลยนะจ๊ะ จริงๆ คือมันได้ความสดชื่นอะ กัดแล้วแบบว่า อืม เหมือนอยู่บนเทือกเขา สดชื่นจริงๆ อืม เนี่ยนะ รสชาติเนี้ย เปรี้ยวนำ หวานตาม มีความเย็นๆ เฟรช รสชาติใสๆแบบนี้นะ ถ้าแบบว่าเด็ดจากต้น แล้วเอาไปปั่นเลยนะ ปั่นเป็นน้ำผลไม้อะ เติม เติม เติมเกลือไปนิดนึง โอ้โห อร่อย จริงๆหรือเอาไปกิน เอาไปกินกับโยเกิร์ตก็ได้ เอาไปกินกับสลัด ก็อร่อย อืม ส่วนอันนี้เราจะยังไม่เด็ดนะทุกคน เพราะเราว่าเอาไว้อีกประมาณ สองสาม วันถึงจะโอเค เพราะเรารู้สึกว่ามันยังมีความเขียวเยอะ เนี่ย อุ๊ย ดูดี อุ๊ย นี่ โดนแอบเจาะไปแล้ว เสียดายมาก หืม เราว่าเราต้องเอามันไว้สูงๆนะ ทุกคน คำสุดท้าย อร่อย เราต้องเอามันไว้สูงๆอ่ะ ไว้ไงอ่ะ เฮ้ย อุ้ย กิ่งหักเลย พระเจ้า แง แง ทำกิ่งหักอ่ะ อุ้ย นี่ทุกคนมันจะมีหนามด้วยนะ เนี่ย อย่างที่บอกไง วิธีปลูกอ่ะ ง่ายมากๆ ยังไงลูกนี้ก็เด็ดเลยแล้วกัน นี่ ก็เนี่ยได้กิ่งแบบนี้ใช่ไหม ก็เอาเสียบดินเลยจ้ะ ปักดินฝังดินเลยนะคะ ฝังไปสักประมาณขนาดนี้นะทุกคน แล้วก็เอาเสาหลักมาตั้งไว้ให้เขานะ ไม่นาน เดี๋ยวเขาก็โต แล้วเดี๋ยวเราก็ได้กินลูกมัน แต่เราไม่ปักหรอก เพราะเรามีเยอะแล้ว หรือเอาวางไว้เฉยๆ วางไว้บนดินอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็แทงรากออกมาเองนะทุกคน ก็คืออย่างที่บอกมันเหมือนกระบองเพชรอะ เออ ถ้าอย่างนั้นนะ สองลูกนี้เราก็ต้องเก็บแล้วแหละ เพราะไม่งั้นอะ เดี๋ยวก็โดนเจาะอีกอะ เก็บหมดเลย นู่นอีกลูกหนึ่ง โอ้ย อันนี้ลูกจิ๋วมากเลย ดูดิ จิ๋วมาก จิ๋วๆเลย โอ้ย คันยุงกัด นี่ทุกคนเราก็จะเก็บไปเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เอาไปบ่มไว้อีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะ จะอร่อยมาก อันนี้คงไม่ได้บ่มแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวก็เน่านะคะ เดี๋ยวเราจะ แดกเลย จะแดกเลย โอ้ นี่ อันนี้หวานกว่า หวานกว่าลูกเมื่อกี้ อืม แปลกเนาะ พวกนกพวกหนูมันรู้ได้ไงอะ ว่าลูกไหนหวาน มันเลือกเจาะถูกลูกด้วยนะ เออ มันเก่งอะ ไปกัดโดนตำแหน่งที่แบบ ที่สัตว์มันกัด พอแค่นี้แหละ อันนี้วางแวะเผื่อคืนนี้มันกลับมากิน โอเค เราก็เหลือ สี่ลูก นี่นะจ๊ะ เหลือสี่ลูก เอาไว้กินวันหลัง